สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชันเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ผมจะเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีพฤษภดูดวงช่วงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด ในแง่มุมของการงานการเงินความรักตัวเลขโชคและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจและชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ในเรื่องแรกคือเรื่องของวาสนาตัวตนของคุณชาวพฤษภนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ก็จริงนะครับ ก็เถอะ แต่ทำไมทำไมบางครั้งมันดูยิกยิกยักยักดูมีปัญหานู่นปัญหานี้เต็มไปหมดเลย ทั้งเรื่องของความหึงหวงทั้งเรื่องของความอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันนะครับ แต่ทั้งที่ในด้านหนึ่งนั้นนะครับ คุณก็แสดงออกแบบตรงไปตรงมาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะทำมันจนเสร็จ คุณจะทำให้สำเร็จให้จบให้จงได้นั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของอารมณ์และจิตใจของคุณชาวพฤษภ คุณพยายามที่จะลืมเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับชื่อเสียงของคุณ หรือปัญหาอันเกี่ยวเนื่องกับผู้ปกครองของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มันหมดให้สิ้นครับ คุณในหัวของคุณนั้นไม่อยากจะจดจำอะไรเลยที่มันแย่ๆนะครับ คุณอยากให้มันเลือนหายไปจากหัวของคุณจากตัวของคุณนั่นเองนะครับ คุณอยากมีภาพทรงจำที่มันดีๆให้มากที่สุด แล้วคุณพยายามที่จะเรียนรู้ถึงความผิดพลาดที่ผ่านมา เรื่องของความเสียหายอันเนื่องจากคำพูดคำจาหรือปัญหาต่างๆเนี่ย ที่คุณเนี่ยพยายามเรียนรู้อย่างมีสติมากยิ่งขึ้น คุณพยายาม ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้มันดีมากยิ่งขึ้น เพื่ออะไรเพื่อสร้างชื่อเสียงที่ดีหรือภาพลักษณ์ที่ดีกลับขึ้นมานั่นเองครับเรียกได้ว่าคุณคิดว่าคุณทำมันได้ดีที่สุดอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ เรื่องเงินนั้นคุณมักจะหมดเปลืองไปกับเรื่องของการรักษาชื่อเสียงเกียรติยศของผู้ปกครองของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือนะครับหมดเปลืองไปเนี่ยบางครั้งคุณรู้สึกว่าไม่อยากทำงานเลยหรือรู้สึกว่าทำงานไปแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มกับที่คุณต้องเสียมันไปนั่นเองนะครับทำให้คุณหมดกำลังใจในการหาเงินนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เหล่านี้เหมือนคุณมีกำลังใจขึ้นมา ขึ้นเยอะแล้วนะครับ มีสติมากยิ่งขึ้น คุณรู้จักการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้น คุณพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆ เรื่องของการเงินเนี่ยอย่างตรงไปตรงมา และคุณก็เชื่อมั่นในตัวเองมากนะครับ คุณเชื่อในสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณคิดว่าคุณจะแก้ไขให้จงได้นั่นเองนะครับ คุณจะไม่ยอมแพ้กลางคันอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินนั้นนะครับ คุณสามารถจัดการในประเด็นนี้ได้ได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าคุณเรียนรู้ถึงความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมาได้ดีนั่นเองนะครับ คุณทำมาได้ดีมากยิ่งขึ้น คุณแก้ไขปัญหาด้วยความมีปัญญามากยิ่งขึ้น คุณใช้อารมณ์น้อยลงไป คุณพยายามใช้สติใช้ความนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสภาพคล่อง แก้ไขปัญหาการเงิน ในหลายเรื่องเกี่ยวเรื่องของคุณได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือ อยากให้การเงินเนี่ยที่คุณทำกับมวลชนคนหมู่มากทั้งเรื่องของ Service Mind เรื่องของการบริการต่างๆนั้นนะครับที่คุณทำอย่างตรงไปตรงมาด้วยความกระฉับกระเฉงรวดเร็วว่องไวนะครับให้ประสบความสำเร็จคุ้มค่าเหนื่อยที่คุณสู้ไปนั่นเองประมาณนี้มาดูในมุมถัดไปนะครับในเรื่องของการงานกันบ้างการงานสำหรับชาวพฤษภนั้นนะครับคุณชาวพฤษภนั้นมักจะมีสไตล์ในการทำงานแบบว่าทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาด้วยความรวดเร็วด้วยความว่องไวจะเผชิญกับอะไรแล้วแต่เนี่ยคุณจะใช้ความเชื่อมั่นส่วนตัวเนี่ยรวมถึงง้อใครไม่ค่อยจะเป็นนะครับคุณไม่ชอบทำอะไรที่มันค้างๆคาๆเวลาจะทำอะไรเนี่ยคุณจะทุ่มสุดตัวและพยายามที่จะทำจนสำเร็จให้จงได้นั่นเองนะครับและบางครั้งเนี่ยคุณก็จะเชื่อในสิ่งลี้ลับเรื่องลับต่างๆในการทำงานอีกด้วยนะครับยามเมื่อคุณท้อถอยหรือขาดความมั่นใจอีกด้วยนะครับและในสิ่งที่มันเป็นปัญหาของคุณในการทำงานก็คือบางครั้งเนี่ยคุณเอาจริงเอาจังในการทำงานมากจนเกินไปซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้อย่างใจคุณเนี่ยคุณก็อาจจะเกิดความกดดันได้โดยง่าย อีกทั้งผลประโยชน์ในการทำงานต่างนั้นนะครับคุณมองว่ามันยังไม่ค่อยจะโอเคนักมันยังไม่ค่อยจะลงตัวนัก อีกทั้งคุณมักจะรู้สึกว่างานของคุณนั้นขาดความมั่นคง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะตื้อๆตันๆนะครับขาดวิสัยทัศน์ ที่จะมองเทรนด์ว่าจะไปทางไหนต่อ แม้ว่าคุณจะเป็นผู้นำที่ไม่ค่อยดีนักนะครับมองอนาคตไม่ค่อยจะออกก็จริงฮะเพียงแต่ว่าคุณมักจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสดูดีดูมีสง่าราศีเสียงมีพลังเสียงมีอำนาจและสามารถเข้ากับใครก็ได้ รวมถึงมีลักษณะโดดเด่นในแวดวงในสังคมที่คุณทำอยู่และคุณมีเพื่อนฝูงมากมายเนี่ยแม้ว่าเวลาทำอะไรเนี่ยคุณก็จะมักจะเป็นที่นิยมนะครับในเรื่องของศิลปะในเรื่องของการดนตรีต่างๆการเข้ากับใครก็ได้เนี่ยรวมถึงรักความแฟร์ต้องมีความยุติธรรม และมีการเรียกว่าคล่องแคล่วว่องไวในการเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างเร็วได้อย่างดีล้วนเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้คุณทำงานเนี่ยได้ดี นั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้เสน่ห์ในในงานของคุณในงานของคุณ หรือในภาคบริการของคุณในสายตาของผู้บริโภคนั้นนะครับเป็นที่นิยมมากกว่านี้นะครับหรือสามารถที่จะกู้ภาพลักษณ์ได้ดีมากกว่านี้ และสิ่งไหนที่มันเคยเป็นปัญหาเนี่ย โดยเฉพาะในปัญหาในระยะยาวเนี่ยก็คุณก็อยากที่จะให้มันฟื้นมาโดยเร็วนั่นเองนะครับเพื่อที่คุณจะได้ซื้อใจหรือ สินค้าและบริการของคุณนั้นนะครับสามารถต้องตาต้องใจและสามารถที่จะ โน้มน้าวดึงดูดให้พวกเขายอมจ่ายให้คุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณต้องการให้ภาวะต่างๆเนี่ย ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเอื้ออำนวยนะครับต่อการขายสินค้าและบริการของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนี้มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของหัวใจเรื่องของความรักของคุณกันบ้างสิ่งที่เป็นปัญหาของพวกคุณก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากเรียกว่าความระแวงความคิดสงสัยจะเกินไป หรือเข้มงวดจนเกินไปนะครับเกินพอดีหรือมัวแต่ทำงานจนลืมเอาใจใส่คนรอบข้างและพวกเขาเหล่านั้นมักจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าที่ควรหรือเหตุผลมันใช้ไม่ได้หรือบางครั้งก็มีการพูดจาไปแบบข้างๆคูๆประมาณนี้ และบางครั้งก็พูดแล้วค่อยคิดนะครับเรียกได้ว่า เรียกได้ว่ามันจึงทำให้เกิดความบาดหมางอันเกิดจากคำพูดได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ และบางครั้งเนี่ยการที่คุณเนี่ยเป็นคนตรงๆทำอะไรตรงไปตรงมา บางอารมณ์ก็ยุนหยวน แต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยก็เรื่องเยอะเรื่องมากไม่ยอมใครง่ายๆนะครับ แม้ว่าคุณพยายามที่จะเรียนรู้โดยการใช้สติมากยิ่งขึ้นเข้าใจในความงี่เง่าในความอะไรที่มันไม่มีเหตุผลของคนในครอบครัวหรือของใครก็ตามเนี่ยคนรอบข้างเนี่ย คุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกดีขึ้นนะครับพูดง่ายๆคุณต้องมีสติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับปัญหาเรื่องของ มือที่สามนะครับที่มาวุ่นวายในชีวิตรักของพวกคุณเนี่ยอันทำให้ความรักของพวกคุณไม่ดีเท่าที่ควรอีกด้วยนั่นเองแล้วความรักความสัมพันธ์ในเป็นไรนะครับที่คุณชาวพฤษภปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือคุณอยากให้ความระแวงความระวังความคิดสงสัย หรือปัญหาความทุกข์ต่างๆเรื่องความรักของพวกคุณนั้นหมดไปสักทีคุณไม่อยากกลับบ้านมาเจอคนในครอบครัวแล้วรู้สึกอารมณ์เสียหรือวีนแตกหรือรู้สึกว่าไม่อยากเจอภาพที่น่าหดหู่รู้สึกเจ็บใจนะครับคุณอยากเห็นภาพแห่งความสุขความหัวเราะความจริงใจต่อกันในครอบครัวและมีครอบครัวที่อบอุ่นนั่นเองประมาณนี้
มาดูในมุมถัดไปนะครับในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณนะครับพวกเขามักจะมองคุณว่าคุณแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นคุณใช้สติมากยิ่งขึ้นในการสร้างความปรองดองในการสร้างความอะไรที่มัน ไม่เข้ารูปเข้ารอยเนี่ย ได้ดีมากยิ่งขึ้นหรือปัญหาเกี่ยวเรื่องของทางบ้านของคุณเนี่ยคุณ ใช้ วิจารณญาณในการแก้ไขปัญหาเรียนรู้ถึงความผิดพลาดในอดีตเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อคุณแก้ไขอย่างมีสติอย่างมีปัญญาแล้วแล้วก็ คุณก็ทำมันได้ดีมากยิ่งขึ้นเรียกว่าพวกเขาทึ่งในการแก้ไขสิ่งที่ เคยผิดพลาดในอดีตเนี่ยได้มันดีมากยิ่งขึ้นและชื่นชมในความเป็นผู้ใหญ่ในความ มีปัญญาในการใช้สติที่ดีของคุณนั่นเองประมาณนี้ มาดูในมุมต่อไปเรื่องของโอกาสและโชคลาภของคุณนะครับสิ่งดีของคุณก็คือการที่คุณอาจจะเคยมุทะลุดุดันหรือทำอะไรที่มันแบบ เกรี้ยวกราดจนเกินไปเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะอารมณ์เย็นลงหน่อยนะครับ และมีความพอดิบพอดีในการแก้ไขปัญหายากๆได้ดีมากยิ่งขึ้นรู้ว่าสิ่งไหนควรสู้หรือสิ่งไหนไม่ควรสู้ไม่ได้สู้ดะนะครับเรียกได้ว่ารู้จักโอนอ่อนผ่อนตาม วางทางสายกลางมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะ คบกับใครหรือว่าแก้ปัญหาสิ่งใดแล้วแต่เนี่ยคุณ จะทำลักษณะแบบพอดิบพอดีมากยิ่งขึ้น อีกตัวนั่นเอง หรือพูดง่ายๆว่าคุณใช้ความกล้าได้กล้าเสีย หรือใช้ความทะเยอทะยานในทางที่มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นใช้ความเห็นอกเห็นใจในความคิด หรือยอมรับในความคิดเห็นที่แตกต่างจากอีกฝ่ายมากยิ่งขึ้นเข้าใจในความงี่เง่าในความไร้เหตุผล ของคนในครอบครัวของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้นะครับล้วนนะครับ นำพาสิ่งดีมาคืนสู่ชีวิตของคุณ มากยิ่งขึ้นในท้ายสุดนั่นเอง
ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับได้เด่นสำหรับชาวพฤษภก็คือเลข ห้า เลขสอง และเลขศูนย์
จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีพฤษภดูดวงช่วง ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม 68 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ